สวัสดีครับ ผมช่างไอซ์หัวหน้าแผนกกรอบป้ายกระจายแสงครับ หรือว่าเมนูบอร์ด จากบริษัท Tiwanonprint Center นะครับ วันนี้ผมอาจจะมาแนะนำเรื่องการติดตั้งป้ายกรอบกระจายแสง ที่ลูกค้าสามารถติดตั้งเองได้ จะเป็นกรอบกระจายแสงฝาแบบฝาเปิดปิดรุ่น PB นะครับ ที่ว่าสามารถเปลี่ยน ภาพแบ็คลิทได้ง่าย แล้วก็ติดตั้งง่ายครับ ดังนั้นเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรก อย่างตัวอย่างนี้คือกรอบไซส์ 60-80 นะครับ ส่วนที่สามารถเจาะรูไว้ก็คือว่าจะเป็นฝั่ง 60 เซน ลูกค้าสามารถเปิดฝาขึ้นมาครับ ทั้งสองข้าง ลูกค้าสามารถใช้คีมอะไรก็ได้ครับ คีมปากแหลม หรือว่าคีมอะไรก็ได้ครับ หนีบตัวสปริงออกมา สองตัวครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ถอดเหมือนกันครับ หนีบออกมาเลย ทั้งสองตัวครับ พอถอดสปริงออกเสร็จแล้วลูกค้าสามารถดันฝาออกได้เลยครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกที่ว่าก่อนที่เราจะติดตั้งครับ พอลูกค้าเอาฝาออกทั้งสองด้านแล้ว ลูกค้าจะเห็นรูน็อตที่ผมเจาะนำไว้ให้ทั้งสองด้าน ครับ ผมรูที่ผมเจาะไว้ให้ ตรงนี้ลูกค้าสามารถนำไปติดตั้ง ลูกค้าซื้ออุปกรณ์ตัวนี้ครับ คือพุกพลาสติกเบอร์7แล้วก็น็อตเบอร์7ยาว1 นิ้วครึ่งครับ แค่ตัวเดียวสามารถยิงอัดไม้ได้เลย ตามรูที่ผม mark ไว้ให้ นี่ครับ สามารถยิงเข้าไปได้เลย ส่วนถ้าเป็นเหล็กแนะนำลูกค้าซื้อน็อต เบอร์7ปลายสว่านยาว1 นิ้วครึ่ง เพื่อว่าจะยึดเกาะกับเหล็กได้ดีกว่า ครับ อันนี้จะเป็นน็อตที่ว่าติดตั้งกับเหล็กจะเป็นน็อตหัวปลายสว่านยาว1 นิ้วครึ่งครับ อันนี้สามารถยิงเข้าได้เลย นะครับ ตรงนี้ลูกค้าติดตั้งเสร็จ อันนี้คือจะเป็นการวิธีใส่ฝาคิ้วอลูมิเนียมคืนนะครับ ดันเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วเปิดฝาขึ้น ครับ ส่วนใส่สปริงลูกค้าใส่ตรงร่องด้านบนครับ จะมีบ่าตัวยูอยู่ เรานำไขควงปากแบนครับแทงเข้าไปเลย เวลาใส่สปริงคืนนะครับ ให้มันอยู่ระยะประมาณนี้ครับ อย่าให้มันเข้ามาตรงกลางมาก เพื่อความแข็งแรงของฝา ตรงนี้เราติดตั้งเสร็จหมดแล้วใช่ไหมครับจะเป็นขั้นตอนการเก็บรายละเอียดก็คือว่า ด้านฝาหน้าเราจะมีฟิล์มแปะเข้าไปอยู่ ครับ ตัวนี้เวลาลูกค้าติดตั้งเสร็จนะครับ ลูกค้าแกะฟิล์มด้านหน้าออก เพราะว่าเราจะเคลือบไปให้กันเป็นรอยครับ จะเป็นฟิล์มอย่างนี้ครับ แกะลอกออกมาจะใส จะสะอาด ครับอันนี้ว่าไว้ขั้นตอนการหลังติดตั้งเสร็จเพื่อป้องกันฝุ่นป้องกันกันเป็นรอยครับ อันดับแรกเราจะต้องใช้หกเหลี่ยม2 มิล ครับ ไขน็อตตัวนี้ออกก่อน ครับทั้งสองด้าน ครับ และตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์หูช้างครับจะมีตัวหูช้างก็จะมีน็อต ปลายแฉก ครับ นำน็อตปลายแฉกครับเสียบเข้าที่ตัวหูช้าง และนำไขควงครับ ไขได้เลย นี่ครับไขให้แน่น ตัวหนึ่ง ครับเป็นเพียงเท่านี้ในการติดตั้งหูช้างครับ ส่วนตัวหูช้างถ้าลูกค้าไซส์กรอบไม่ใหญ่มากลูกค้าสามารถ บอกทางร้านได้ครับทางร้านจะติดตั้งไปให้ ครับ ตัวนี้ส่วนการติดตั้งก็จะเหมือนกันครับ ลูกค้าก็ mark รู แล้วก็เจาะได้เลยครับ รูปแบบจะประมาณนี้ ประมาณนี้ครับจะห้อยอยู่ ตรงนี้สามารถ adapt ได้เลยทั้งแนวตั้งและแนวนอนครับลูกค้าสามารถเลือกได้เลย